ชาวบ้านที่อยู่ภายในซอยลาดปลาเค้า เจ็ดสิบสอง นะครับจำนวนมากวันนี้นำเอกสารและก็ภาพถ่ายความเสียหายของตัวบ้านจากแรงระเบิดที่เกิดขึ้นมาขอรับความช่วยเหลือกับศูนย์คุ้มครองสวัสดิภาพชุมชนเขตบางเขนที่มาตั้งโต๊ะเปิดรับคำขอนะครับที่วัดไตรรัตนารามแนวทางการเยียวยาสำหรับผู้เสียชีวิตนะครับจะช่วยค่าทำศพรายละ หนึ่งหมื่น บาทส่วนบ้านที่เสียหายทั้งหลังก็จะช่วยค่าเช่าบ้านนะครับจำนวน สามพัน บาทชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณปวริศ วรรณพฤกษ์
ภาพความเสียหายของตัวบ้านที่นางพรรัตน์เวียงสมุทรเตรียมมาแสดงให้กับเจ้าหน้าที่ศูนย์คุ้มครองสวัสดิภาพชุมชนเขตบางเขนพร้อมกับสำเนาทะเบียนบ้านเป็นความหวังที่นางพรรัตน์จะนำเงินเยียวยาที่ได้รับไปซ่อมแซมบ้านที่ได้รับผลกระทบจากแรงระเบิดจากร้านขายของเก่า
หลังคาถ่ายไม่ได้ หลังคาข้างบนสามรู ถ่ายไม่ได้ ก็ได้บานเกล็ดได้ฝ้า แค่นี้แหละครับ
นางพรรัตน์เป็นหนึ่งในชาวบ้านที่มาเข้าคิวร่วมกับเพื่อนบ้านในย่านเดียวกันที่ได้รับผลกระทบอีกหลายสิบหลังคาเรือนที่ศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยภายในวัดไตรรัตนารามย่านซอยลาดปลาเค้าเจ็ดสิบสองหลายคนหอบหิ้วเอกสารมาแจ้งความจำนงกันตั้งแต่ช่วงเช้า
เสียหายแล้วก็ไอ้ นี่แหละแรงระเบิดจากร่างกายค่ะที่บาดเจ็บค่ะทั้งสองอย่างค่ะ
แนวทางการให้ความในเบื้องต้นหากบ้านเรือนเสียหายบางส่วนทางเขตจะช่วยค่าเช่าบ้านจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาทบ้านเรือนเสียหายทั้งหลังช่วยค่าเช่าบ้าน สามพัน บาทส่วนผู้เสียชีวิตจะช่วยทำศพรายละ หนึ่งหมื่น บาทขณะที่ผู้บาดเจ็บหากไม่ได้นอนรักษาที่โรงพยาบาลจะช่วยเหลือรายละไม่เกิน หนึ่งพัน บาทโดยพิจารณาเป็นกรณีไป ส่วนคนที่นอนรักษาตัวในโรงพยาบาลจะช่วยค่ารักษา สามพัน บาท สำหรับการประกอบอาชีพนั้นหากมีข้าวของได้รับความเสียหายไม่สามารถประกอบกิจการได้ทางเขตจะจ่ายเงินช่วยเหลือ หนึ่งหมื่น บาทตามหลักเกณฑ์ ในเรื่องของค่าซ่อมแซมบ้านนั้นเป็นหน้าที่ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยที่จะเข้าประเมินความเสียหายและให้การช่วยเหลือต่อไป
จากการบริจาคนะคะเราก็จะได้รับการบริจาคจากหน่วยงานต่างๆบ้างแล้วก็โดยส่วนมากนะตอนนี้นะคะ
ถ้าหากพี่น้องท่านใดได้ยินเสียงนี้ก็ ขอเรียนเชิญนะครับถ้าหากท่านมีเครื่องถ่ายเอกสารนะครับจะเป็นขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็ได้นะครับ
เราจะได้การช่วยเหลือจากคนในชุมชนซะมากกว่านะคะก็อาจจะยังไม่มีใครทราบว่าเราตั้งซุ้มบริจาคณตรงไหนนะคะเราก็ไม่อยากจะใช้การตรงนี้ในการ
ขอเชิญมาร่วม นำมาสนับสนุนให้กับพี่น้องของเราด้วยนะครับเพราะว่าทางสนของเราขณะนี้เจ้าหน้าที่
กระจายคำว่าบริจาคนะคะ เพราะในบางครั้งมุมมองออกไปก็คงจะ
ร้อยเวรสอบสวนนะครับแล้วก็ร้อยเวรผู้ใหญ่นะครับได้มาอำนวยความสะดวกให้ท่านอย่างเต็มที่อยู่แล้ว
ไม่ค่อยสมควรนะคะแต่ทีนี้ด้วยความมีน้ำใจของชาวบ้านเขาเต็มใจเราก็เลยจะต้องวางไว้แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเราจด
นะครับ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงนะครับว่าวันนี้ ทางเจ้าหน้าที่จะกลับก่อนหรือไม่
และลงทะเบียนโดยเรียบร้อยนะคะว่าคุณ
เกรงว่าจะไม่ได้รับ ความอำนวยสะดวก
ถ้าเป็นทุนทรัพย์คุณบริจาคเท่าไหร่เป็นสิ่งของคุณบริจาคอะไรนะคะเบื้องต้น
ในด้านการแจ้งความนะครับ ท่านไม่ต้องห่วงนะครับ
การให้ความช่วยเหลือในครั้งนี้ นอกจากสำนักงานเขตบางเขนจะอำนวยความสะดวกในการตรวจสุขภาพแล้ว ประชาชนยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงห่วงใยราษฎร จากผลกระทบเหตุระเบิดครั้งนี้ ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานถุงยังชีพ แก่ผู้ประสบภัยในพื้นที่อีกด้วย ปวริศ วรรณพฤกษ์ NBT News Focus